อ่าแล้วคุณผู้หญิงไม่เอารถมาใช่ไหมอ่ะถ้าไม่เอารถมาเปิดได้เนี่ยมี่เอาไปเอารถเอารถเก็บแล้ว
พี่จะดึงออกได้เหรอวะน้ำหนักพี่เต็มอะ
เอารถพี่เก็บเบิกมันเปิดไม่ได้ไง
เก็บอ้าวเงินมันต้องถือมันใช้น้ำหนักด้วยเหรอ
แป๊บนึงนะพี่ถืออะไรอยู่บ้างนะ
เปิดรถไม่ได้เหรอคะ
ผมพาพี่ไปแบบไป
ไอ้เหี้ยมีไอ้เหี้ยเหลืองไว้
เออ
ไปเท
แกล้ง
นี่พี่พก
พี่มานะ
มันวะ
เงินสด
มี่มันซื่อดีวะ
โอซี ทีละล้านยังไม่เห็นหนักเลย
มี่เขาซื่อดีวะ
ไม่พี่ไม่เอาพี่เบิร์ดไม่เอา
เชื่อแต่เป็นมี่ไม่อยากแกล้งเยอะถ้าไปเหี้ยเลยกูจะแกล้งให้ตายเลย
ทำแบบนั้นพี่
เอาคุณผู้หญิงก็ถูกเปิดได้ไหมครับเนี่ย
ไปถึงหนูเหรอ
ใช่ใช่คุณผู้หญิงหัวหัวหัวส้มครับ
เปิดได้ค่ะ
เอ้ยเดี๋ยวนะคุณคือคนที่วันนั้น
จิก
พี่
จิ๊กซอว์เอง
อ๋อจิ๊กซอร์คุณจิ๊กซอร์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับเอ้าคุณจิ๊กซอร์ได้ไหมเนี่ยเปิดได้ไหมเนี่ย
เปิดได้แล้วค่ะ
ไม่แต่ถ้าเปิดอย่างนี้มันจะช้านะคุณเปิดได้ทีละทีละเท่าไหร่ครับ
เออสามร้อย
อ๋อถ้างี้ช้ามันมีมันมีมันมีสูตรให้เปิดทีละพันได้อยู่ครับ
ไม่ซอซื้อแค่สามร้อย
อ๋อ
ที่นี่เปิดยังไงอ่ะ
ไม่แต่ว่ามันสามารถทำให้ของมันออกเกินสามร้อยได้นะ
ใช่ ทำยังไงคะ
คุณเอ่อคุณจิ๊กซอร์เบอร์สับอะไรผมต้องพิมพ์ข้อความแม่นเดี๋ยวคนอื่นรู้มันเป็นบั๊กครับ
อะไรนะ
อ๋อ
เปิดยังไงใช่ปะ
สี่ศูนย์แปดสี่สี่ค่ะ
เดี๋ยวรบกวนทักข้อความมาเลยฮะ
มันมันต้องไปเลือกที่เป็น
ใช่ใช่ทักทักมาเบอร์ผมเลย
เป็นกาชาหรือ กดกดทำทำมือเป็นตัวอี
อ่ะฮะ
พอเข้าไปปุ๊บแล้วเราก็เป็นลูกศรใช่ไหมว่าเรามีกาชาอะไรบ้าง
ขึ้นไหมคะ
อ๋อ
แล้วมันก็จะเป็นเลิฟแล้วเราก็กดแล้วเราก็เลือกใส่ได้เลย
อือหือ อ๋อไอ้ตรง select your item นี่ปะ
ใช่ใช่
ชัดมาก
ได้ปะ
อ๋อแล้วก็
จิกอจังก้า งืออะไรกันล่ะมึง อ่า เฮ้ยบ้าน่ะ เป็นเล่น พี่เปา สงสัยเราต้องแตกหักกันแล้วว่ะพี่ ล้อเล่นล้อเล่น เฮียแล้วคนนี้พี่ชอบด้วย ไม่น่าแย่เลยกู ไม่น่าแย่เลยกู บ้าที่สุด บ้าบอ บ้าบอนะ เชื่อเอ้ยอย่าเล่นเกินไปเลยเดี๋ยวถล่มลึกว่ะ เชื่อเดี๋ยวมันจะบานปลายนะเว้ยเพื่อน เฮ้ยแต่ไม่หรอกไอ้เฉินไอ้เฮียมันก็ลองเล่นเล่นไปก่อนเฮียไม่เป็นไรก็ได้ถ้าจะแย่มึงเล่นก็ได้เพื่อน เฮ้ยไม่ได้หรอกแต่ว่าเดี๋ยวพี่เปารู้เขาจะโกรธเรานะเว้ย ไม่หรอกแต่พี่เปาไม่รู้หรอกแชทส่วนตัวจะรู้ได้ไงวะ เชี่ยกันลองอย่าเล่นไปก่อนก็ได้ คุยกับตัวเองคุยกับตัวเองคุยกับตัวเองหนังซีรีส์เกาหลีก็อย่างนี้แหละนางเอกหรือพระเอกชอบชอบคุยกับตัวเองบ่อย คุยกับตัวเองคุยกับตัวเอง ไม่แบบ feel แบบตัวละครคิดไงไอตัวละครในเฉินมันคิดอยู่ไงคิดกับตัวเองไง แต่ความคิดในหัวมันขึ้นไง เดี๋ยวคิดอยู่แล้วคนดูไม่รู้ไง เชื่อบ้าน่ะแต่จริงไอเฉินมันก็เป็นคนเลวแล้วนะเว้ย เชื่อมันจะเปลี่ยนเป็นคนดีได้ไงวะ
ขอออกไหมครับ
เชี่ยบ้าน่ะ ทำเป็นเล่น ไอ้เหี้ยเอ้ยว่าจะไม่ว่าลูกหลานนะเว้ยทำเป็นเล่นไปนะ บ้าบอ ไม่ได้รีบขนาดนั้นหรอกครับ แต่ว่าแค่เป็นคนใจร้อนครับ ยิ่งโดยเฉพาะเรื่องความรักเนี่ยใจร้อนมาก
ร้อนรุ่มเหรอคะ
ใช่ครับยิ่งเจอคนที่ใช่ด้วยยิ่งร้อนรุ่มหนักเลยครับ
ขอ ข่าวนี้พี่เคยมากับใครหรือเปล่า
เขานี้อ๋อไม่ไม่เคยมาครับเคยแค่ตอนที่มามันมันไม่ใช่เรื่องดีหรอกครับผมอุ้มคนอุ้มศพอะครับ
โห <laughs> แล้วแล้วหนูล่ะ
อ๋อ แต่วันนี้ก็คิดซะว่า อุ้มคนรักหรือว่าอะไรอย่างงี้ก็ได้ครับ
<laughs>
น่าจะคนละ feel กัน
หนูก็ไม่อยากรู้สึกเป็น feel แบบที่โดนอุ้มแบบนั้นหรอกค่ะ <chuckles>
<laughs> เราเล่นนะครับแซวเล่นแซวเล่นครับแซวเล่น
ครับ
ไม่เคยมาครับผมไม่เคยมา
อ่า
แล้วคุณจิ๊กซอว์เคยทำอะไรสนุกสนุกไหมครับ
สนุกสนุกยังไงอะคะ
เคยไหม เช่นกระโดดร่ม
ไม่เคยค่ะ
มันต้องลองนะ
พี่จะพาหนูโดดเหรอ
เดี๋ยวคุณจิ๊กซอว์เป็นคนพาผมโดด
เออซอว่าไม่น่าจะรอดนะ
เชี่ยแล้วกูมีปืนด้วยเฮียโดดไปตายไปเนี่ยสัตว์
แล้วพี่อุ้มหนูโดดได้เปล่า
เอ่อคิดว่าได้นะครับแต่ว่าปัญหาคือผมมีปืนอยู่พี่เก่งว่าถ้าเกิดว่าโดดปุ๊บปืนควักปุ๊บเราน่าจะตกลงไปอยู่กลางเขาฮะตรงนู้น
อ๋อ
น่าจะไม่ใช่เรื่องดีฮะ
สวยจังนะคะ
ใช่ครับ เอาจริงเมืองเรานี่มันสวยมากเลยนะครับ
ใช่
แต่ว่าเรามักจะไม่ค่อยมีโอกาสได้มายืนมองอะไรแบบนี้หรอกเพราะว่าเรามัวแต่ทำงานเพื่อคิดถึงอนาถึงแต่อนาคตอยู่ถูกต้องไหมครับ
ใช่ใช่
เพราะจริงๆผมก็ไม่ค่อยได้มาที่แบบนี้บ่อยๆแล้วครับนานๆทีจะมาทีนึง มาแก๊งบ้างอะไรเงี้ยครับ
อืมคุณดูดิมีนกด้วยดูดิ หึ
เห็นไหมผมบอกแล้วบรรยากาศดี เฮ้ยเริ่มเลยเถิดไวสัตว์ ว่าแต่คุณจิ๊กซอว์เคยมาที่อะไรแบบนี้ไหมครับ
ไม่เคยค่ะไม่เคยเลย
เอาแล้วแฟนไม่เคยพามาเลยเหรอครับ
ไม่เคยค่ะ
เอาแล้วเขาพาคุณจิ๊กซอว์ไปไหนครับ
ก็ไปเขาเนี่ยแหละแต่ไม่ได้สูงขนาดเนี้ย
ยิ่งสูงยิ่งหนาวนะครับ
หนาวขนาดไหนอะคะ
แต่ว่าถ้าเกิดผมอยู่ก็มันก็อาจจะอุ่นก็ได้นะครับ
งั้นซอขอยืนใกล้ๆนะ
ก็ได้ครับไม่ติด เฮ้ยเริ่มเลยเถิดไล่เฉิน มันจะบ้าหรือเปล่าวะ
อุ่นจริงด้วย
ใช่ไหมครับบอกแล้ว บางทีการที่เรามาดูวิวสวยๆอะไรแบบนี้บางทีแต่ยิ่งอยู่กับคนที่เราถูกใจมันก็ มันก็โอเคนะครับ
โอเคมากด้วยเหรอ
อะอะไรนะครับ
โอเคมากเลยเหรอคะ
ใช่ครับโอเคมากเลยผมไม่ค่อยได้มีเวลามาทำอะไรแบบนี้นะครับ
ส่วนมากพี่จะไปทำอะไรอะ
คือช่วงนี้ด้วยความที่พอมันเป็นแก๊งอะครับเราต้องโฟกัสแก๊งมาแบบ คือมาเป็นมาเป็นหนึ่งในทุกๆเรื่องอะครับมันเลยทำให้เราไม่ค่อยมีเวลามาทำอะไรแบบเนี้ย
ถ้างั้นเวลาพี่ว่าง พาซอมาได้ไหม
ครับ ได้สิครับได้ได้ได้แต่ว่า มันจะดีเหรอครับคุณ เราคิดว่ามันจะดีเหรอ
เขาไม่ติดนะ เพราะซอก็ไม่ได้มีแฟน
คือ ก็ถูกครับแต่ว่า คือ พี่เปาเขาก็ ชอบซอด้วยครับแล้วคือ ผมก็ไม่อยากจะ เนี่ย
อืม
ใช่ครับก็เลยกลัวว่าเดี๋ยวจะลำบากใจกันซะเปล่า
ลำบากใจซอหรือว่าลำบากใจ พี่นะ
ๆก็ลำบากใจซอด้วยแล้วก็ลำบากใจพี่ด้วยครับอะไรเงี้ย
คือพี่เปาไม่ค่อยได้คุยกับซอเท่าไหร่อ่ะ ซอก็ไม่รู้ด้วยว่าพี่เปาคุยกับใครด้วยอะไรเงี้ย
อ๋อพี่เปาไม่คุยกับใครหรอกครับเขาน่าจะคุยกับซอคนเดียวแหละแต่ว่าน่าจะแค่เวลาไม่ตรงกันมากกว่า
อืม
แล้วบวกกับช่วงนี้คือเขาน่าจะมีปัญหาอยู่กับ บี ซี ด้วยครับ
อ่า
ใช่ผมเลยคิดว่าเขาน่าจะไม่มีเวลามาคุยกับซอสักเท่าไหร่
นี่ขนาดเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะมาเขาก็ยังไม่มาเลยค่ะ
เขาคงมีเหตุผลของเขาแหละครับเขาคงไม่ไม่อยากจะผิดนัดซอหรอก
อ่า ถ้าพี่มาหาซอซอก็คงไปทำงานแล้ว แต่ซอรู้สึกว่าอยู่อย่างนี้ดีกว่านะ ดีกว่าทำงานเยอะเลย
อืม ไอ้เฉินเอ้ยของพี่ของพี่ของพี่ไอ้เฉินเอ้ย ของพี่ รับใจไว้หน่อยของพี่ของพี่ของพี่ เฮ้ยไปกันใหญ่แล้วไปกันใหญ่แล้วไปกันใหญ่แล้ว ครับก็ก็ดีครับก็ดี ผมก็ happy ดี happy ดีเหมือนกัน
อันนี้พี่ต้องไปไหนต่อเปล่า
ก็ตอนนี้ยังไม่มีหรอกครับเดี๋ยวถ้าเกิดจะมีก็น่าจะเป็นช่วงเอ่อ AirDrop อะไรอย่างเงี้ยครับ อ้าวแล้วปกติซอทำงานคนเดียวเหรอครับ
ใช่ค่ะใช่
ไม่เหงาเหรอ
ไม่นะก็มีเพื่อนบ้างอะค่ะ
อ๋อ
แล้วจริงๆซอก็มีลูกยอนอยู่แล้วด้วย
มีมีอะไรนะครับ
มีลูกมีลูกอะค่ะ
อ๋อเป็นเหมือนแบบว่าเป็นลูกที่แบบรับเลี้ยงมาหรือว่าเป็นลูกแท้ๆครับ
เออลูกที่แบบ ยังไงอะใช่ใช่
อ๋อเหมือนลูกรับเลี้ยงมาอย่างเงี้ยเหรอครับ
ก็คือลูกฝากกับแฟนเก่าอะค่ะ ก็เขามาอยู่ด้วยกับซอก็ซอก็เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว
อ๋อ ครับ แย่จังเลยนะครับอย่างนี้เด็กน่าจะรู้สึกว่าน่าจะขาด
แต่ลูกอยู่กับซอก็มีความสุขนะ
ผมเชื่อว่าคุณซอน่าทำได้ดีแหละครับ แต่แค่ว่ามันน่าจะต้องมีบางมุมที่รู้สึกว่าแบบ ถ้ามีมุมของคุณพ่อก็น่าจะดี
อืม ก็อยากจะมีปลาให้แต่กลัวจะ ปลาแบบ นั่นแหละ
ก็ค่อยๆดูไปครับ ผู้ชายในเมืองเยอะแยะ
ถ้าพี่ไม่บอกพี่เปาพี่เปาคงไม่รู้
หมายถึงเรื่องของเราเหรอครับ
ใช่
ก็ได้ครับผมจะไม่บอกแล้วกัน แล้วคุณซออยาก
ดิวนะคะ
คุณซออยากให้บอกหรือไม่บอกครับ
ไม่ต้องบอกหรอกค่ะ เพราะมันเป็นเรื่องของ
เอาเงี้ยวไอ้เฉินเอาเงี้ยว
ซอกับพี่อะ
ก็ได้ครับงั้นผมไม่บอกก็ได้ครับเป็นเรื่องของเราแล้วกัน
โอเค
รู้แค่เรา
โอเคเรานะคะ
โอเคครับ ว่าแต่แล้วลูกของคุณซอชื่ออะไรนะครับ
ชื่อซิกแล้วก็โกะ
สองคนเหรอครับ
แล้วก็มีลูกบุญธรรมอีกเมิร์ฟอยู่บีจีอะค่ะ
อ๋อเมิร์ฟ ยู บี จี แล้วก็อะไรนะครับชื่ออะไรฟิก
ซิกค่ะซิก
ซิกอ๋อซิกแล้วก็อะไรอีกนะครับ
โกะค่ะไอโกะ
ไอโกะ
ใช่ค่ะ
ไอโกะนี่ชื่อคุณคุณมากเหมือนมีแก๊งหรือเปล่าครับไอโกะ
ไม่มีค่ะไม่มี
น่าจะคนละไอโกะแน่เลยผมรู้สึกชื่อคุณคุณเหมือนมีมันมีแก๊ง
อืม ไว้เดี๋ยวซอจะพา ลูกมารู้จักพี่เนาะ
ได้ครับยินดีครับได้เลย
<laughs>
ไม่รู้จักในฐานะไหนครับฐานะแฟนฐานะเพื่อนหรือว่า ฐานะไหนครับ
อยากเป็นป้าเหรอคะ
ก็ถ้าเกิดว่า คุณรอโอเคผมก็โอเคนะครับ
เดี๋ยวซอพามารู้จักพี่เนาะ
ได้ครับยินดีครับ เฮียกูพูดอะไรไปวะเฮียของพี่นะเว้ยสัตว์มึงคิดอะไรอยู่วะไอ้โง่ เฮ้ย เออแล้วก็พอดีผมก็มี ลูกเลี้ยงสองคนนะครับแต่ว่า
อ่า
ผมคิดว่าถ้าเกิดเจอตอนนี้น่าจะยังไม่เหมาะเดี๋ยวไว้รอพร้อมๆเดี๋ยวค่อยเจอทีเดียวก็ได้ครับ
หมายถึงว่าให้ซอเจอลูกพี่อะเหรอ
ใช่ครับพอดีว่า เขาสองคนค่อนข้างดื้อนะครับก็เลยคิดว่าอย่าเพิ่งเจอดีกว่า
อ๋อ ได้ค่ะได้
แล้วงี้คุณซอมีเป้าหมายไหม
เมื่อกี้ ฮะ ประมาณยังไงคะ
กับของตัวเองอะครับมีเป้าหมายมีเป้าหมายหรือยังครับ
อ๋อซอเพิ่งตีตู้ไปน่ะแล้วก็เดี๋ยวจะ ดูไปเรื่อยๆว่าจะทำอะไรน่าจะหาเงินก่อนอะแล้วค่อยขึ้นอาวุธอะค่ะ
อยากทำอาวุธอะไรครับตอนนี้ที่คิดอยู่
ซอถนัดไม้น่ะ
โอ้ยนี่ได้ไหมมาหน้าตีขี้กระจายเลยใช่ไหมฮะ
โดนเขาตีมากกว่าหรือเปล่า
<laughs> อย่างนั้นก็เอาไว้ปกป้องตัวเองไงครับก็ยังดีกว่าไม่มีนะ
<laughs> ใช่ ใช่ค่ะใช่
อันนี้คือทำไม้พูแดงเลยเหรอครับหรือว่าไง
ก็เดี๋ยวรอดูก่อนว่ายังไง ว่าไหนจะลูกด้วยก็ต้องช่วยลูกด้วยนะ
อ๋อโอ้โหย ยิ่งไปกันใหญ่เลยนะครับ
ช่วยช่วยกันนะคะไม่เป็นไร ลูกเราเอง
คุณซอนนี่เก่งนะครับ แม่เลี้ยงเดี่ยวดูแลลูกได้ด้วย
<laughs> จริงๆลูกก็ดูแลตัวเองแหละ แต่ก็แบบเออถ้าลูกมีอะไรก็ให้บอกอะค่ะ ก็ช่วยลูก
คุณซอยน่ารักเหมือนกันนะครับ
พี่ก็น่ารักนะ
อันนี้อันนี้
แต่ไม่รู้ว่ารักได้หรือเปล่าอะ
ครับ ก็รักได้นะครับถ้าเกิดคุณซอยอยากจะรัก ผมก็ไม่ติด เชี่ยเฉินผู้เชี่ยวไปวะไอ้สัตว์ของพี่เฮ้ย What the fuck เริ่มเลยเถิดว่ะเริ่มบานปลายว่ะ เชี่ยเพิ่งเริ่มบานปลายแล้วว่ะเชี่ยมาดิวะ เชี่ยถ้ามีกูถลำลึกแน่ เออแต่เดี๋ยวสักพักหนึ่งผมต้องน่าต้องไปเตรียม airdrop นะครับคุณซอแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวคุยกันทางข้อความได้ไหมครับ
อ๋อ ได้ค่ะได้
เออว่าแต่แล้วตอนนั้นที่ ผมตามหาตัวคุณซออยู่ที่พี่เปาจ้างให้ตามอะครับคือ เห็นเออคุณซอคุยกับสภาอยู่คนหนึ่งชื่อ
ตรงอาง
อ้อยังยังคุยกันอยู่หรือเปล่าครับถ้าเกิดยังคุยกันอยู่ผมว่า เขาน่าจะไม่โอเคหรือเปล่าครับ